ครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับเกม saint seiya awakening นะครับ เดี๋ยวผมขอปรับไมค์แป๊บนึงนะครับโอเคครับ ผมมีข่าวเกี่ยวกับเกม saint seiya awakening มาอัปเดตนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมจะมาทำคลิป PVP นะครับของเซิร์ฟที่ 4 นะครับ แล้วก็มีข่าวดีด้วยนะครับ เกี่ยวกับแฟน saint seiya awakening นะครับ ตัวละครที่จะมาในอาทิตย์หน้านะครับ เป็นตัวละครที่ทุกคนรอมานานนะครับ นั่นก็คือนะครับ เดี๋ยวผมก่อนนี่ครับ เป็น God Cross ชุนนะครับเป็นข่าวดีมากนะครับ มาสักทีนะครับ ทุกคนคงรอกันมานานนะครับ แล้วก็ ดาวสุ่มนะครับ คงจะ <coughs> มีกันเยอะเลยนะครับ แล้วก็ผมว่ากิจกรรมนี้นะครับ น่าจะมาพร้อมคู่กับแมวกวักนะครับ เนื่องจากแมวกวักนะครับ หายไปนานพอสมควรนะครับ ผมว่าน่าจะมาพร้อมกับกิจกรรมตามทีม God Cross ชุนนี้นะครับ ก็ถ้าเข้ามาแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ และผมจะทำคลิปเปิดให้ดูด้วยนะครับ และผมจะทำคลิป PVP ทดสอบตัวละครนี้ให้ดูนะครับ ว่าเขาจะเล่นคู่กับตัวอะไรนะครับ แล้ว เข้ากันได้ดีนะครับ และโอเคนะครับ ตามจริงนะครับ <coughs> ผมว่าทุกคนอาจจะไม่ได้รอเซนตัวนี้แล้วครับ อาจจะรอเป็นเจมินี่ซากะนะครับเจมินี่คานอนนะครับ เป็นตัวที่ทุกคนน่าจะรอกันนะครับ แต่ยังไงนะครับ ก็อย่างน้อยก็มีตัวนี้อัปเดตเข้ามาก็ถือว่าเซิร์ฟเวอร์ได้เดินหน้าขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดข่าวเกี่ยวกับ ตัวเกม ที่จะเข้ามาอัปเดต patch เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็นะครับวันนี้ครับอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ที่ 4 นะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ฟีนิกนะครับ ผมจะพามาดู PVP นะครับ ว่าอันดับต้นๆนะครับ PVP นะครับเขาเล่นตัวอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ เขาได้ใช้ตัวละครแปลกๆ ใหม่ ๆ อะไรบ้างนะครับ เผื่อจะมีตัวละครระดับ A ระดับ B นะครับให้ทุกคนเข้ามาได้เห็นนะครับ อาจจะได้เอามาใช้กันนะครับ ปรับใช้กันในทีมนะครับ โอเคครับ ไปกันเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในหน้าของGalaxian War นะครับ ในซีซั่น13 นะครับ เซิร์ฟที่ 4 นะครับ โอ้โห ตอนนี้นะครับ 3 อันดับแรกนะครับ จะตาในอันดับที่ 2 กับอันดับที่ 3 นะครับ ค่อนข้างจะห่างชั้นกับอันดับที่ 1 มากเลยนะครับ อันดับที่ 1 ของเซิร์ฟที่ 4 นะครับ ตอนนี้นะครับ Legend นะครับ 14 ดาวไปแล้วนะครับ โอ้โห โหดมาก นี่เพิ่งรีได้แค่4 วันเอง เองก็เล่นซะไป 14 ดาวแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเขาใช้ตัวละครแบบไหนบ้างนะครับเผื่อทุกคนจะเอาไปใช้บ้างนะครับ มาเริ่มที่คนแรกเลยนะครับคุณพิษนะครับพิษ150นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าเขาจะ PVP โดยใช้ตัวละครแบบไหนบ้างนะครับ โอเคครับไปกันเลยครับ โอเคครับก็มาอยู่ในสนามประลองนะครับ เกมนี้นะครับ จะเห็นนะครับ ฝั่งทางผมนะครับจะมีชุนนะครับเข้ามาใช้ด้วยนะครับ ฝั่งของคุณพิษ150นะครับไม่มีตัวป้องกันนะครับ ที่จะช่วยให้กับ ฮาเดสนะครับได้ยืนได้นานขึ้นนะครับดูนะครับเขาต่อสู้ยังไงนะครับ ฝั่งนี้นะครับปล่อย Another Dimension ไปติด Dimension แต่ก็ฟาดได้นะครับ อ้าวกดยอมแพ้ไปเลยนะครับ โอ้โหเป็นผมผมก็กดละครับอยู่ Diamond 2นะครับไปเจอ Legend 10 กว่าดาวนะครับแหม <laughs> เป็นผมผมก็ยอมนะครับมันโหน่าจะความห่างชั้นมันน่าจะอยู่ที่เรื่องของ status แล้วก็ skill นะครับโอเคครับไม่เป็นไรครับ อันนี้อาจจะจบเร็วเดี๋ยวไปดูอันดับต่อไปแล้วกันครับ มาอยู่ที่อันดับต่อไปนะครับอันดับที่2นะครับ MG Pep นะครับหรือ Pep MG Pep นะครับโอเคครับไปดูเขาเลยนะครับว่าเขาใช้ line up ไหนนะครับไปกันครับ ครับเข้ามาในสนามประลองนะครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับว่าใครอยู่ฝั่งไหนนะครับMG Pep นะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ เป็นหลอดเลือดสีแดงนะครับตัวที่ผมเข้ามาสอดส่องนะครับ โอ้ถ้าฮิปนอตนะครับหลุดแบนมางี้นะครับ ก็ เสียหายแน่นอนนะครับ โดยฝั่งของ MG Pep นะครับเขาจะใช้มีตัวละครระดับ A มา1ตัวนะครับก็คือ ชุนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่ดีแบบ ระดับ A ถือว่าผมเป็นตัว top class เลยนะครับเพราะว่าการที่เขา เลือกที่จะจับตัวละครตัวใดตัวหนึ่งไว้นะครับมันเป็นการล็อกที่ ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับไม่สามารถแก้ buff อะไรได้เลยนะครับเป็น ตัวระดับ A ที่ดีระดับต้นๆเลยนะครับ ใครมีก็ผมแนะนำให้อัพให้เต็มเลยนะครับ อัพ6ดาว เริ่มไม่เท่าไหร่นะครับ ฮิปนอตล่วงไปแล้วนะครับฝั่งของ MG Pep นะครับ นี่มีการ control ตัว จิมินี่ซากะเหมือนกันนะครับเพื่อไม่ให้เขาใช้ skill ได้ต่อเนื่องนะครับ จิมินี่ซากะนะครับความสามารถมันตั้งแต่ awake มานะครับค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่ ติด top ในการลง PVP ค่อนข้างมากเลยนะครับ จับซ้ำนะครับเข้าไปที่ตัวเดิม ถ้าผมเดาไม่ผิดฮาเดสชุนน่าจะต้องล่วงแล้วนะครับในรอบนี้นะครับ อาเทนานั่น ตามที่คาดไว้นะครับ นี่ แล้วก็ตัวละครที่ตั้งแต่ผมทำ สอดส่อง PVP มานะครับตัวละครที่เริ่มโผล่เข้ามาในการ PVP นะครับก็จะเป็นเฮียวกะโกนะครับผมเริ่มจะเห็นบ่อยมากขึ้นนะครับ ตัวผมก็ <coughs> ทีมผมก็ค่อนข้างจะใช้เขาเป็นตัวหลักเหมือนกันนะครับเพราะเขามี ความสามารถที่ ดีเลยแล้วในระดับหนึ่งเลยนะครับ ดูนะครับใครจะชนะนะครับ นี่ผมพยายามโจมตีไปที่จิมินี่ซากะโดยตรงนะครับ โอเค โอ้โหคุณ <coughs> MG Pep นะครับก็ได้ยอมแพ้ไปนะครับโอ้โหเป็นการ ยอมแพ้ที่ค่อนข้างห่างชั้นพอสมควรนะเพราะคุณ MG Pep นะครับอยู่ที่ Diamond 1ขีดเลยนะครับแล้วฝั่งที่ผมอยู่ฝั่งด้านผมนะครับ Diamond V นะครับหรือ Diamond 5นะครับโอ เคนะครับเดี๋ยวไปดูทีมต่อไปกันนะครับอันดับที่3นะครับไปกันครับ โอเคครับก็มาอยู่หน้า อันดับของเซิร์ฟเวอร์4นะครับอันดับที่3นะครับ SS น่าจะเป็นชื่อของกิลนะครับส่วนชื่อเขาน่าจะชื่อ ทีคาร์ลอสนะครับ ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับตอนนี้เขาอยู่ Diamond 2ขีดนะครับโอเคครับไปดู line up การต่อสู้ของเขาเลยนะครับไปกันนะครับ โอเคครับมาอยู่ในสนามประลองนะครับโอเค โอ้ได้เห็นทีมน้ำแข็งอีกแล้วนะครับ จะดูว่าทีมน้ำแข็งเป็นของใครนะครับ โอเคครับคุณ ทีคาร์ลอสนะครับจะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับใช้หลอดเลือดสีแดงนะครับในตัวที่ผมเข้ามาสอดส่องดูนะครับ เปิดเกมมาครับอีกแล้วนะครับในเกมนี้นะครับได้เห็นตัวละคร โก เฮี <coughs> ยวกะโกอีกแล้วนะครับ ทีมน้ำแข็งก็ยังมีในทุกคลิปนะครับ ผมว่าเป็นตัวละครที่ดีเลยนะครับ เป็นตัวละครที่ อัพไม่ต้องเยอะนะครับ ตัวคามิลนะครับ อัพ skill สุดท้ายที่ awake ให้ตันเป็นพอนะครับ แล้วก็เฮียวกะนะครับ เป็นตัวละครที่หาง่ายอยู่นะครับ วันหนึ่งน่าสามารถหาได้วันละตัวก็ถือว่าเป็นอย่างน้อยแล้วนะครับ ไม่น่ายากอะไร แล้ว status โดยพื้นฐานนะครับของเฮียวกะนะครับเขาค่อนข้างจะอึดอยู่แล้วนะครับ น่าจะสู้ยากเหมือนกันนะครับ อ้าว ไม่แน่ครับ ถ้าเฮียวกะล่วงอาจจะ พลิกแพลงกันได้นะครับเกมนี้ จะตาน้ำแข็งฝั่งตรงข้ามนะครับ ฝั่งไม่ใช่ฝั่งตรงข้าม ฝั่งของทีคาร์ลอสนะครับ ติดเยอะ ติด มากกว่า3 มากกว่า3 stat นะครับ ไดมอนด์ดัต แข็งเกือบหมดนะครับ ก็จะไม่แข็งไอตัวเจ้าปัญหานี่นะครับ ไม่เคยแข็งให้เขาเลย ดูดเลือด นี่ โอเคครับ ผ่านเดินไปก็ติด stat น้ำแข็งไปเรื่อยๆนะครับ อ้าว น่าจะ ตัดสินได้แล้วนะครับ เฮียวกะหายไปแล้วนะครับ ฝั่งด้านผมน่าจะสู้ยากแล้วนะครับ ทีคาร์ลอสเขาน่าจะ สู้ได้ไม่ยากเลยนะครับ ใบอาเทนานะครับ ฟาด คามิวนะครับ โอ้โห ได้แปลงร่าง เลือดจะหมดแต่ได้แปลงร่าง โอเค สวยงาม ยื้อ ได้ต่อชีวิตกันอีกยาว อึ๊บ โอ้โห กดยอมแพ้ คือถ้าไม่มีเฮียวกะแล้วนะครับ แล้วไม่มีตัวแบบช่วยทำ damage ให้แรงกว่านี้ครับ ที่ทำให้กับ ชิริวกอสล่วงนะครับ ก็จะเสียหายอย่างนี้แล้วครับ โอเคครับ จบไปแล้วนะครับ 3 อันดับนะครับ เดี๋ยวผมไปทำคลิปสรุปตอนท้ายครับ ไปครับ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างนะครับ ในวันนี้นะครับ จะเห็นตัวละครแปลกใหม่นะครับ ไม่ใช่แปลกใหม่หรอกครับ อาจจะเป็นตัวละครที่เริ่มเอากลับมาใช้นะครับ ก็คือกอสเฮียวไม่ใช่โกเฮียวกะนะครับ แล้วก็เป็นชุนนะครับ เป็นชุนร่างเดิมเลยนะครับ เป็นระดับ A นะครับ แล้วก็ โกเฮียวกะนะครับระดับ S นะครับ ตัวละครโกเฮียวกะนะครับผมค่อนข้างจะชื่นชอบแล้วก็ตอนนี้เอามาปรับใช้อยู่กับทีมอยู่ครับค่อนข้างมีประโยชน์กับทีมเลยนะครับ เนื่องจากการโจมตีต่อจาก ให้กับ skill ตัวอย่างเช่นนะครับเรา skill ให้กับ ชิริว God Cross นะครับแล้วจะ God Cross ชิริวนะครับโจมตีตามนะครับเขาจะโจมตีตามเสมออีกนะครับ ค่อนข้างมีประโยชน์เลยนะครับแล้วก็ทำ damage ได้สูงพอสมควรนะครับโอเคครับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็จะมีข่าวดีของ saint seiya มาอีกนะครับผมได้ยินมาแว่วๆนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ไม่ใช่แค่เรื่อง God Cross ชุนนะครับจะมีเรื่องของตัวละครถัดจาก God Cross ชุนนะครับอาจจะมาถึง2ตัวเลยนะครับตัวละครที่เป็นตัวละครใหม่นะครับ โอเคครับยังไงวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ